อ่ะนะคะ ทุกคน
บอสอันนี้อนุญาตให้เอาไปขายไหมคะวันนี้ตลาดนัด
เอาเลยเอาไปเลย เอาไปเลย
โอเค
<laughs> ทุกคนวันนี้พนักงานก็ เคลียร์นะคะ เคลียร์นู่นเคลียร์นี่เคลียร์นั่นนะคะ แล้วก็เก็บล้าง นะคะ เตรียมแล้วนี่ไปซื้อแผ่นไม้มาจะทำที่ไลฟ์ขายทุเรียนค่ะคุณ ไปซื้อไม้อัดไม้ฝาอะไรกันมาก็ไม่รู้นะคะ ลูกน้องดิฉันก็ นี่ นะ ก็
สอง
ปีนี้ก็จะ ปีนี้ก็จะทำเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยนะคะนี่จะไลฟ์ตรงนี้ ปีนี้จะไลฟ์ทุเรียนตรงนี้ค่ะ ล็อกนี้หนึ่งล็อกก็จะ ไลฟ์ขายทุเรียนเราทำกันง่ายๆค่ะทุกคน เออนะคะ เราเน้นเรื่องงานขายเราไม่เน้นเรื่องการแบบ ทำโรงงานนะคะ เพราะว่าตรงไหนมุมไหนก็รายได้ขายได้ อันนี้อะไรคะวิกเหรอ สมัยไหนเนี่ย
ก็ไม่รู้เนี่ย
มีวิกด้วยเหรอ
ใช่
เฮ้ยนี่มันเสื้อฉัน
อ้าวก็เสื้อ
เอาไหมเนี่ย
สีดำอ่ะ
บอสทั้งนั้นแหละ
ก็ของบอสทั้งนั้นเลยเนี่ยนะ
ของของบอสทั้งนั้นเลยเนี่ยไม่มีของใครเลย
อ้าวเหรอ
เป็นสิบถุงเนี่ยอยู่ข้างบนอีกนะ
อันนี้สมัย อันนี้ชุดตั้งแต่สมัยยังอยู่ในวงการนะคะโอ้ชุดนี้เคยใส่สวยมากชุดนี้สวย ใส่บ่อยด้วย
หมวกอันนี้ล่ะ
ใครอยากได้เจอแอดมินได้ที่คลองถมนะคะ
หมวกอันนี้ล่ะ
เออ นะฮะ
แล้วหมวกอันนี้ล่ะ
ชุดแพรรี่ค่ะ ชุดแพรรี่
อันนี้มานั่งเลือกชุดไปอะไรกันคะ
ก็ไปขายไงคะบอสไม่เอาแล้วอ่ะ
สวยคลองถมค่ะ
ฮะ
อุ้ย
บอสไม่เอาแล้วหนูเอาไปขาย
อืม
พ่อใส่ไหม
พ่อพ่อใส่ไหม
เจอหมวก เนี่ย
นี่ชุดนี้สวยมากทุกคนที่ฉันเคยใส่
โอ้ยชุดนี้ก็น่ารักนะเนี่ย
โอ้ชุดนี้ก็สวยชุดนี้ก็ใส่สวย
แล้วใครจะใส่ได้
รู้จักคลองถมไหมคะ ตามไปได้เลยค่ะ
เออของถมจันทร์ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เขาจะ
ใครอยากได้ชุดของคุณแพรรี่ตามไปคลองถมเลยนะคะ
ไปเลยทุกคน ไปคลองถมจันทบุรีได้เลยค่ะ มีจริงๆมีแต่ชุดสวยๆนะเนี่ย
โรที่เจ๊ปอสวยเนอะ
แต่
จะขายแล้วเนี่ย
ทำไมบอสมีวิกหลายอันนะกะ
ใช่อันนี้วิกเก่าแล้ว ก็ตอนช่วงงานนั้นโละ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 แล้วก็กลับบ้าน
อันนี้ไม่น่าใช่วิอันนี้แพรรี่หรือเปล่า
ในถุงนั้นใช่หมดเลยใช่ไหม
ใช่นู่นอีกข้างบนน่ะ
มีถุงนอกด้วย
โอ้โห
เฮ้ยดูนี่แก
เคลียร์เลยเคลียร์เลยทุกคนมัน เยอะแยะไงตอนช่วงเราทำงานเราออกงานทุกวัน แล้วก็อันนี้เป็นทุเรียนทอดนะคะ ทุกคนทุเรียนทอด ทุเรียนทอดออเดอร์แน่นจริงๆนี่ให้ดูเลยไม่ได้โกหกนะคะว่าออเดอร์ทุเรียนทอดคือคือแน่น นะแล้วใครอยากทานทานเลยอยากสั่งสั่งเลยใครที่เห็นคลิปนี้นะคะดูคลิปนี้แล้วอยากสั่งทุเรียนทอดไปทานก็ อ่าทักแชทเลยทักแชทเลยทักแชทเลยนะคะทุเรียนทอดเรามีสองสองขนาดสองไซส์นะคะก็คือมี สองร้อยห้าสิบกรัมห้าร้อยบาทแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมสองร้อยห้าสิบบาทนะคะเออสนใจทักแชทเลย คุณดูทุเรียนดิคุณดูทุเรียนดิฉัน นะของไม่ดีแพรรี่ไม่ขายนะคะขายแต่ของเกรด A เกรดพรีเมียม ฉ่ำๆชิ้นใหญ่ๆแผ่นโตๆสนใจทุเรียนทอดนะคะดิฉันแนะนำเลยเนี่ยเดี๋ยวติดสงกรานต์นะคะคนเดินทางไม่ว่าคุณจะไปเที่ยวกลับบ้านอยากได้เป็นของฝากหรือของกินเล่นนะคะระหว่างเดินทางกรุบๆมันๆหอมๆกรอบๆอร่อยนะคะทักแชทเลย อันนี้ก็ออเดอร์นะคะ ออเดอร์ออเดอร์แน่นจริงออเดอร์แน่นจริง นะคะนี่ก็ออเดอร์ทั้งนั้นเลยออเดอร์ทุเรียนทอดนะคะปังมากสั่งทุเรียนทอดทักแชทเลยจ้ะแม่ นะคะอันนู้นก็ ล้างตะกร้าและตะกร้าทุเรียน ตะกร้าใส่ทุเรียนนะคะตะกร้าใส่ทุเรียน อ่ะแผนกล้างก็ล้างไปอันนี้ก็ แผนกเมามอยก็เมามอยไปนะคะเออสองพี่น้อง นะคะคุณป้าอาลีกับคุณป้าอะไรก็ไม่รู้ จำชื่อจริงป้าไม่ได้สองสาวพี่น้องเขา ไป พี่ก้าจัดการ ตีแผ่น
ไม่มีสว่านบอส
อ่าไม่สว่านเอาไว้ก่อน
ตรงล่างโน่นมาแล้ว
เจ๊จันนภานี่เบาๆหน่อยนะ
ชุดไปงานบวชค่ะ
แต่ฉันนึกว่าเป็นอีลุงตุงหนัง
สวยค่ะ นิด ไม่ได้อะ เฮ้ยนี่ไงเราหา
โอ้ยชุดนั้นก็สวยชุดนั้นสวย
สวย แล้วก็หาชุดไปงานบวชเลยเนี่ย
สวยนั่นน่ะ
คนละชุดกูไม่ได้ว่ะ
โมเลยก็สวยนะ
ไม่มีไซส์น้ำฝนหรอกไม่ต้องเลือก
เราเอาลูกแยกลูกไม้ไหมลูกไม้กับผ้าอย่างเงี้ยลูกไม้ไว้ด้วยกันแล้วผ้าอย่างเงี้ยไว้ด้วยกันอ่ะ
เออ อ่ะไป
อันนี้คืออะไรอะคะ
อะไร ไหวแรงมาก
ปุ้ยลงมา
ว้าแรงมาก
บอสใส่ได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้หรอกบางทีมันซื้อมาไง
นี่
ลูกไม้อยู่
ไม้ยังไม่มีเลย
อันนี้ก็ใช่หมดเลยใช่ไหม อ่ะลองแกะลองดูซิมันเป็นอะไรอะไรบ้างล้วงล้วงระวังงูระวังอะไรนะ
ปัง
เนี่ยผ้าอย่างเงี้ย
เอาไหมลูก
มีของใส่เสื้อไหม
ของเยอะมาก
เจ๊ปอแล้ว
หรือคลังสมบัติค่ะหรือคลังสมบัติ
โน่อยู่ที่ย่าแล้วโน่
หรือคลังสมบัติขอป้าก่อน ขอก่อน ไม่งั้นไม่ให้นะ
ลูกไม้ ไม้ อันนั้นมันดอกไม้ป่ะ
นี่
ก็ทำกันไปนะคะลูกน้องก็ วันนี้ก็ เคลียร์ เออแต่ละปีแต่ละปีนะคะ
อ๋อใส่ถุงน่องกี่คู่อ่ะ
มันทิ้งไปเถอะถุงน่องมันใช้งานไม่ได้แล้ว
ถังขยะไว้ตรงนี้ ทิ้ง
ชิวๆนะคะเออลูกน้องเยอะ เดี๋ยวไปดูแฟนกัน ทุกคนไปดูแฟนกัน นางทำอะไรไม่รู้ น่าจะอยู่ในบ้านน่าจะอยู่ในบ้าน โอ้ยวิ่งทำไมลูก วิ่งทำไมเอาวิ่งทำไม วิ่งทำไมลูก ฮะ วิ่งทำไม ไปดูพ่อฟอร์ดที่พ่อฟอร์ดอยู่ไหน ดูพ่อฟอร์ดที่พ่อฟอร์ดอยู่ไหน ไปดูหน่อยสิ พ่ออยู่ไหนวะ อยู่ในห้องนอนแน่เลย
ยา โอ้ย
ไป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  ไม่ให้เห็นหรอก ไม่ให้คนอื่นเห็นแฟนหรอก แล้วทำไมถอดเสื้อทำไมเนี่ย
ก็ถอดรอเธอไง
ถอดเสื้อทำไม
ถอดรอเธอไง
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนนะแล้วแต่งเกมมวยอะไรบ้าอะไรเนี่ย มาหอมที
ทำอะไร
อุ้ย ไปทะลึ่ง เก็บที่นงที่นง ฟาด ไอ้ปุ้ยอะไรปุ้ยอะไร ทุกคนแค่นี้ก่อนนะ พร้อมแล้วเหรอ ไปทุกคนปิดคลิปก่อนนะพร้อมแล้ว